อุ้ยนี่เด้ช้าง
เอาสมมติถ่ายเอาไกลๆอุ้ย
ช้าง
มาถ่ายให้
มันมากินหญ้าบ่
มาไปยืน
อุ้ยมันอาบน้ำ
มายืน ไปยืน แล้วถ่ายให้
ไปเห็นช้าง
เอา หนึ่งสองสาม
มานั่งนี่มานั่งนี่ มานั่งเบิ่งช้างก่อน
เออ คนบ่เคยเห็นช้าง
มันหอนมันเนาะ
เออ
ช้างช้าง อุ้ยมันท้องบ่
หมอ ตัวผู้แม่นบ่
โอ้ยแม่แม่ นั่งอยู่ในเก้าอี้ น่ารักอ่ะ
บ่ อาบน้ำ
เอามันกินหญ้าบ่ช้าง อุ้ยสวยอ่ะ หญ้าของแท้เนาะ
เออ
น่ารัก
เบิ่งแหน่ว่ามันถ่ายถูกอยู่บ่
ถือกอยู่ถือกอยู่
คนบ่เคยเห็นช้าง
แล้วมันน่ารักด้วยน่ะ
ไป
เดี๋ยว ดูดิตัวนี้ง่าของแท้นะดูนะงามงามงาม ช้างมันหอนพี่น้อง ช้างมันเล่นน้ำ แต่ตัวนี้ก็กินหญ้า เมื่อกี้นะคะก็คือ เห็นช้างอยู่ข้างร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ได้ไปถ่ายวิดีโอไว้ จากที่จริงอ่ะอยากจะถ่ายให้มันได้สักประมาณสัก10 นาทีนะคะแต่ว่าเกรงใจ คนที่เลี้ยงช้างเกรงใจควานช้าง ก็เลยได้ถ่ายให้ดูแค่ไม่กี่นาทีนะคะ ก็ ปกติก็เวลา เราอยู่อย่างนี้เราก็ปกติเราไม่ค่อยได้เห็นช้างเนาะ เราจะเห็นช้างก็คือเราจะไปที่สวนสัตว์หรือไม่ก็ที่เขาจัดงานแสดงลานช้างอะไรอย่างนี้เนาะ พอดีว่า ผู้บ่าวคนบ้านเราบอกว่า ไม่เคยเห็นช้างว่างั้น ดูคนที่บอกว่าเราไม่เคยเห็นช้าง คุณมี <laughs> นอนอยู่หน้าประตู
ร้อน
ร้อน ค่ะ จริงก็อยากจะถ่ายให้เห็นเยอะกว่านั้นน่ะ แต่ไม่เป็นไรค่ะได้ถ่ายแค่1 นาที2 นาทีก็ดีใจแล้วได้เก็บภาพ ช้างไว้เป็นความทรงจำตัวที่มีงาสวยมากเลยค่ะงาช้างแบบ แล้วก็ตัวมันอ้วนนะสวยสวยกำลังสวยอะ่ะ มองไปมันก็น่ารักดีมันเป็นสัตว์ที่น่ารักแต่ว่ามันตัวใหญ่กินเยอะอีกตัวหนึ่งมันกินกำลังกินหญ้า เออ ก็ไม่เคยเห็นช้างกินหญ้าเหมือนกัน <laughs> ตลกดีเคยเห็นแต่วัวควายกินหญ้าอย่างนี้เนาะ มันเป็นพืชอะน่าจะกินได้หมดนะคะส่วนมากเราจะคุ้นเคยกับว่าช้างมันกินไอ้ กล้วย
อ้อย
กินกล้วยกินอ้อย อะไรอย่างเงี้ยเนาะ กินผลไม้อะไรอย่างเงี้ยเนาะเวลาคนป้อนเราไปตามสวนสัตว์อะไรเงี้ย แต่นี้เห็นมันกินหญ้า บางทีก็อยากคิด ตลกบางทีไม่หิวเนาะช้างอ่ะ ตามธรรมชาติของเขาเขาก็กินได้หมดแหละที่เป็นพืชอะเนาะค่ะ ค่ะ สำหรับคนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้ำฝนด้วยนะคะ สำหรับคนที่ชอบคลิปช้างก็ อย่าลืมกดเป็นกำลังใจให้น้ำฝนด้วยเด้อจ้าสวัสดีค่ะ